ตอบพี่เล็กเลย
ตายตายตายโทรก็ไม่รับ
วันนี้เราก็ไปตกปลากันแล้วนะครับนี่กำลังออกจาก
ไม่มีเบอร์ด้วย
ทำไมอ่ะ
ติด
เอา
เฮ้ย มาท่าเรือพี่เล็กก็ได้มาเร็วๆ พ่อโจ๊กอยู่
ครับผมน้ากุ๊กสโลว์ไลฟ์ขออภัยบางลีลานะครับตอนนี้เราก็ไปตกปลากันแล้วนะครับไปที่หมายเดิมและ ไปคนเดิม สมาชิกหนึ่งคน เดี๋ยวเราไป เจอกันที่หมายนะครับมาลุ้นกันว่าวันนี้จะได้ปลาอะไรกันบ้างไปกันเลยครับ พ้นยัง
มาอีกมีอีกมีอีกมีเชื้อ มีเชื้อเรื่อยๆแหละ มี เชื้อก็มีเรื่อยๆแหละแต่ว่า ตามอยู่ เอาแล้วของแท้ เขาก่อน
เอาก่อนเลย
ไปได้ ไปก็ไป
โอ้ยปั๊มมาครึ่งวัน พันกับหลุมฉุม ทางนี้ง่ายว่ะเว้ย
เก็บตังค์ เก็บตังค์น้ำ เก็บตังค์น้ำไม่ ยัง ปุ๊บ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  วะ มันมีปลามันต้องมีปลา อยู่ที่ว่าจะแดกกูเปล่าแค่นั้นเอง
หนูไปหนูต้อง
หลุดไหมพี่กุ๊ก
ไม่หลุด
หลุดปะ
ไม่หลุด
หลุดหลุดปะไม่หลุด
ไม่หลุด หลอกลอยไว้ด้วย แล้ว
เดี๋ยว ผมจะไปให้เนี่ย ปลาที่ว่ามัน
โอ้ต่อเฮียปลากิน
พอหลุดจากหินแล้วก็แบกเขาเลยว่า
ใช้ตีนเหยียบเลยเมื่อกี้
เอาแล้ว เอาอันนี้ถือว่า มีปลา มันกินอะไรกันแน่วะ
กินไอ้นี่ กินเหยื่อบน
อุ้ยพี่เนก กำลังแบบพูด คันเกือบงอ
หลุดเลย
ขึ้นมาแล้วเชื้อ ไม่ได้ขึ้น
เข้าหยมปลาเก๋าแล้ว
ไม่ตรงนี้เป็นหลุมที่ต้น ไม่ไล่พริกนะ ทายนอกๆอ่ะ โอ้ตุ๊กแกเริ่มมาเว้ย เดี๋ยวมีซุกอื่น เอาตรงนี้มั่งก่อนนะ ดูทรงว่า อย่างน้อยก็ ไม่น่าเบื่อ ตรงนี้ดอกมันเป็นป่ากลางน้ำเยอะ
อย่างวะ
เข้าหยมปลาเก๋าแล้ว
นี่โอ้ตัวแดงตัวแดง เดี๋ยวหาว่าเราไม่ได้มาตกปลา อย่างวะก็มีปลาอื่นบ้างเนี่ยปลากลางน้ำเนี่ย เหลืองเหรอ
กัดแล้วเหรอ โอ้ไซส์สวยเนอะ วิ่งวะ
วิ่งหน่อยวิ่งหน่อย
กัดไม่กัดไม่ต้อง
ไอเหลืองนี่ไงเหลืองเริ่มกัดแล้ว thank you เลยพี่
โอ้ยมันตามแต่มันไม่กัดว่ะ
ก็ไอคุณสับตึกตึกหน่อยให้มันตามมันกัดไม่ทัน เราไวเกิน
โดนแล้ว
เออไวเกินให้มันตึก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 ให้มันทันหน่อย ให้หยุดให้มันกัดหน่อย ไวเกินไม่ได้
รุด
ดอก
โดนแล้วเหมือนกัน
ไอ้เหลืองนี่แหละ
โอ้โหแรงดี
ไม่ทันเลย
ไอ้โง่
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เนี่ยมันตาหยุดให้มันกัดหน่อย เออไอ้กุดนั่นน่ะของพี่กุ๊กอะ กุด
ชิบหายเลยเหลือง
คนละอันคนละตัวคนละตัว
เจมเจม
คนละไซส์
คนละไซส์
คนละไซส์ กันเดี๋ยวไม่มีดู
คนละไส้คนละไส้มึงอะไรกับเพื่อนเลยนะมึงอ่ะ
มีเชื้อมีเชื้อมีเชื้อ
โอ้
นะ
ตามเลยยอมไหม
เดี๋ยวเรา มันมีหน้าดิน
เลยยอมเลยยอม
เดี๋ยวมันขึ้น เรา มาแล้วมาแล้วยอมละ เหนื่อยผมรู้ แต่หน้าดินมันตื้นแหละ น้ำ10 เมตรมีกลางน้ำ ได้หน่อย เนี่ยขึ้นจากนี้ของ เดี๋ยวมันขึ้น เหรอ โอ้เหี้ย
น้ำปืนนะ
นี่เหลืองนี่ ไอ้สาคอยเหลืองนี่เดี๋ยวมันจะ
ตียังไงให้เหลืองกัด
หลุดแล้วไอ้สัตว์หลุดแล้ว
ได้ปลาเหรอ
ปลาจุ๊บจุ๊บกินหลุดเลย สวัสดีหลุดเลย ใส่ปลาเข้าไปช่วยออก
ไหนมายังฝูงมายัง
นี่เหลืองมาอย่างนี้เหลือง
ฝูงอยู่บนนู้นน้ำตื้นนะ
นี่อยู่นี่มา
โอ้ยมาแล้ว มาแล้ว
มานี่มานี่
เดี๋ยว
สโลง
ไปขึ้นเหลา เอาแนว เลี้ยวซ้าย ผมว่า พา ตกปลากลางน้ำก่อนนะ อันนี้ค่อยว่ากัน เอาไปทำอะไรวะทำเหมือนปลาสลิดได้นะเนี่ยตัด
หากินกลางคืนหรือว่าปลา
มันไม่รู้อ่ะมันกลางวันปกติมันก็กินนะถ้า มันไม่มีลมกระทุ้งด้วยมั้งน้ำเดินน้ำตายหรือเปล่า
ปลาขาว
น้ำนี่ก็ถือว่าไม่ใสนะผมว่า หากิน น้ำเดินอย่างเดียวปลามันรู้ว่าช่วงนี้แพปิดแต่ว่ามันเลยไม่เอา น่าจะรู้ ว่าแพปิดช่วงนี้ไม่อยากขึ้นแพ ขึ้นไปไม่ได้ขึ้นแพแน่
น้องคือไม่ได้ไปนอกอ่ะ
กูไม่ได้ไปนอก ขึ้นแพก็นั่นแหละ
ขึ้นเสา
อาจจะไอ้นี่โดนไอ้ แป้งทอดละลูกรอบนี้
หนังชีวิตขาดก็ไม่ขาด
ไม่ไหน แต่พอโดนปลาแม่ง หนังชีวิต แม่งทีเดียวขาดบอกบอนะ ไม่ถึงหรอ โซ่
ตกน้ำเลย เกียร์ถอยเหรอ
ใช่ถึง เชื่อผม
อยู่บ้านก็ดีอยู่แล้ว
หยังวะ
อุตส่าห์บอกแล้ว
ก็บอกแล้วไม่มีตัวไม่มีปลา
เอามาทรมานกันอีก
หยังวะ
ไม่บรรยากาศอย่างนี้มันเรียบเกิน
ผมก็ถามไปเจอลมมันไม่มีลมเลย
บรรยากาศมันสบายเกิน
ลม
นี่ผมออกเรือไม่เคยเจอมองเห็นไอ้นี่นะรักไอ้รับเป็นรับไก่ขนาดนี้เลยไอ้
ในปัญหารุ่นไหนมันดีเกิน
มันดีเกินนี่มองเห็นกระเตาอะดูสายตาเรายาวอะ
เหรอวะ
กระเตาด้านนู้นด้านตะวันออก
นัว
นู่นกระเตา
ต่อเต้า เห็นไหม เห็นทุกต่อเลย
บอกว่ากระเตายังเห็นนะคิดว่า ทัศนวิสัยดี
แต่ข่าวกระเป๋าว่ากลับไม่เห็นอยู่แล้ว
แล้วคุณคิดว่าปลามันจะมองไม่เห็น ตั้งแต่เราวิ่งออกมา
จริงเหรอ
มันเห็นแล้ว
มันฉลาดเลย
ก็ ไอ้ ปลาที่อะไรขึ้นเป็นเส้นเลย มีเชื้อทันทีอ่ะพอติดต่ออย่างนี้
มันน่าจะส่องกล้อง ทางไหน ลองเปลี่ยนดูวะ
ขึ้นจอจะแตกแล้ว
อุ่นไว้ก่อนข้าวนะ ข้าวมันเย็น มาพายช่วยพายไหม
ไม่ถือ ผมจะดูว่ามันตรงไหน มันจะถึงไหมเนี่ย
เนี่ยตรงเลย
เดี๋ยว ผมต้องการให้มันย้อน หน่อยนึง
ตาล่างนั่นแหละ
มันไม่ได้ปู
ไม่ได้บุกข้างล่างอ่ะ
ไม่มีลูกใช่ไหม
แล้วหลุดแล้ว
โอ้ยไม่ถึงก๊อก
เกาะมัตตาเห็นชัดเจ๋ว เห็นทุกเกาะเออ
โอ้ยนั่นไงช่อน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 
เออปลุกให้แล้ว
นั่นนั่นนั่นเห็นปะ
อยู่เงาเรือ
ก็บอกแล้วว่าช่อน
นะ
มันรอให้ผมพายอยู่บอกแล้ว โนมันว่ายไปทางหัวเรือ
เดี๋ยวจะขี่
เห็นไหมวะ
เสียงว่าโดนที่หลังไปหลัง อ๋อมันอยู่เงาเรือไอ้โต้ง
ไม่มันรอผมพายเรือนี่แหละ
อยู่เงาเรือ
มันนึกว่าผมเป็นไอ้นี่ฮะปลาวาฬเพชฌฆาตฮะ
เอาเรือเรานี้
ผมเห็นแล้วว่ามันว่ายส่วนเรือผมแน่เลย
หัวนะเห็นแต่หัว อ๋อมันนึกว่า
ติดหินมัน
เรือคุณเราจะคาดอ่ะ
มันคิดว่าผม
อย่างเนาะ
พายให้มันนั่งไอ้ดูมั้ง
ชอบอยู่ว่าไอ้นี่วะ
ไม่ใช่เหาไอ้ช่อนแน่นอน
ดูดิเราแบบไหน ไป ไปช่อน
เอาหลุด
หมดแล้วเหรอ
เอาตาย
มันอยู่ทางนี้ พอลูกปลาอยู่มั้ย ไม่หรอก
แล้ว นี่มาดะ ผมพร้อมแล้ว
ลูกปลา
ผมพายเรือหมดแรงแล้วทีนี้มาดะ มาโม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  ให้ชนะเลิศเลยมาเลยตัวเดียว ถ้าใหญ่ๆยิ่ง ไหวอยู่
มันจะเป็นยังไงวะมันหนักแค่ไหนวะ
ตามมาเรือ
ตีดอย่างเดียวอะ
ฮะ
ตีดเลย
เดี๋ยว ถึงที่บ้านมั้ง ได้ดูว่ะ
แรกๆยังไม่วิ่งผมอยู่ข้างเรือมันจะวิ่งกันที่แล้ว ไม่ต้อง พอมาเห็นว่าชิบหายแล้วไม่ใช่ปลาวาฬนี่หว่า
เฮ้ยน่าจะกิน เอ้ยเรือโต้นี่วะ ขึ้นเรือเร็วสักหน่อยดอกเอ้ยขึ้นเรือไม่เรือไม่ทันแล้ว วิ่งอย่างเดียวจริงไง ปิดหน้าลอกให้ทันปิดลอกให้หน่อย
ตัวหมาจะกินตอนเนี้ยตกอะโดนแล้วต้องโดนแล้ว
เก๋าครับเก๋า ตามมาสิครับไอ้ช่อน
ตามกินเก๋าเหรอ
มันชอบตามไอ้พวกนี้มามันชอบตามพวกเหยื่อที่ว่ามันขึ้นมาเงี้ย
ไอ้ช่อนตามกินไอ้เก๋าเลยเหรอ
เอ้ยเมื่อมันขึ้นมาเรียมมันขึ้นเรียมมันรู้ว่ามีเหยื่อดิ้นกลางน้ำอ่ะ
ตัวนี้ใช้ดีป่ะ
พอมันมีเฮ้ย มันว่ายผ่านด้านนี้ ว้าว นี่คือปลานี่ครับหน้าดินครับ
ไม่ใช่แล้วครับ
ฝั่งนั้น
เรือทับครับ
ขึ้นริมไปนู่นเลยไกลๆเห็นไหม พักเอาเมดะ
ไวๆขาย
ไกลเกิน
ลงนั่นแหละ
เดี๋ยวขึ้นมา มาคอยนี้ก่อน
มันก็ไล่ต้นปลาเรื่อยเลย
แต่เดี๋ยวน้ำน่าจะมี พอเลยพี่กุ๊กไปเลย เห็นไหมขึ้นยังเล่นอยู่ ยังเล่นอยู่นั่นนะ
เฮ้ยตามมัน
เอาละ
เอาแล้วอยู่แล้ว
นั่ง
อยู่แล้ว
เราลุดอยู่
อยู่แล้วอยู่แล้ว
อยู่แล้วกินเนี่ย ไปต้อง
อยู่แล้วครับอยู่แล้ว
แล้ว
อยู่แล้วครับ งานนี้อยู่แล้วครับ
มีกองที่กอง เด็กตีเผื่อยังตามยังสูงอยู่ข้างล่างคือมีปลาอื่น นี่แหละได้รอมาวันหนึ่ง การช่วยเหลืออะไรวะดาว โอ้ย เอาโด
โดนโดน
นพี่เนกเปิดหน้าเราไปไม่เป็นไรไม่โดนหินหรอก เอาหัวขึ้นมา เฮ้ยเดี๋ยวยังให้พี่ ขึ้นวน อย่ากดตั้งมือไว้วนไว้วนไว้ เล่นเรื่อยๆพี่เนกเล่นเรื่อยๆ
สวยนั่นแหละ
อ่ะ ไม่เห็นไอ้นี่ไหม
ปลดก่อนปลดก่อนต้องตีแล้วต้อง
กล้อง เอ๊ะไปเดี๋ยวไปช่วยพี่เนกนะ ปลาลงดิน เล่นไปเลยแค่นี้ก็นั่นแล้ว ได้สองตัวนี้กลับบ้านแล้ว น้ำมันปลาเนี่ยเรื่อยๆ เรื่อยๆพี่เนย
เน็กได้อัดเลยเว้ย
เรื่อย มันหมุนได้เรื่อยเลย ไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบ เฮ้ยสายไอ้ลูกค้าบอกว่าได้อัดก็พอแล้ว ไม่ต้องรีบ
ชีวิตนะ ดีโจผมหนังชีวิตนะ
ไปเรื่อยๆเฮ้ยมันหมุนเหรอมันหมุนเหรอ
ดีเจผมบอกหนังชีวิตนะ เออ เจ้ามันหมุนใจเลย
นี่มันหมุนเดี๋ยวมันอ้อมมันอ้อมคุณกดไปคันนึงนะอย่าให้ไปบาดนั่นพอ ให้ไปบาดเดี๋ยวมันจะหมุนอ้อมเดี๋ยวเรื่อยๆ
หนังชีวิต
ไปลองท้องเลยต้อง
ไม่คุณนะ
ไม่หรอกเดี๋ยวคุณนะกดลงกดคันลง
แล้วไปอ้อมหัวเรือดูดิอ้อมหัวเรือ
เนี่ยเดินอ้อม
อ้อมใต้หัวเรือ
เดินไปอ้อมกลับมาฝั่งนี้
หัวเรือเลยกดไปหนักๆไอ้ต่ำๆหน่อยกดให้มันต่ำๆหน่อย นั่นแหละมันจะเล่นง่าย
โอ้โหแล้ว
เดี๋ยวก็ขึ้น
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
นั่นแหละ เราคอยกันอย่างนี้เอง อีกทีให้พี่ไหนวนฝายให้วนอีกรอบนึงอีกรอบนึงพี่ไหนวนอีกรอบนึง
ขึ้นมาขึ้นมา ย้ายมา
ขึ้นยกหัวพอใกล้ๆถึงยกหัวหน่อย เอ๊ะอัน เยี่ยม คัน อ๋อแต่เป็นคันตันนี่หว่าไม่เป็นไร
โอ้โหเหนื่อยใหญ่กว่าเว้ย
โอ้เราต้องรอ นี่รอ
คุ้มคุ้มคุ้ม
ความหวังอันสูงสุดเราบอกแล้ว
รอมัน1 วัน
รอหนึ่งวัน
เหมาะสมกับการ
โดน
มาติดโทรศัพท์ซะแล้ว สรุปผลประกอบการวันนี้นะครับก็ได้ ปลาทูน่า2 ตัวแล้วก็ พวกปลาเก๋า นี่ก็อะไรก็ไม่รู้ ก็ได้สละมา1 ตัว นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วครับวันนี้ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ และช่วยติดตามคลิปต่อไปเลยนะครับขอบคุณครับ